สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนใหม่คณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทุกคนด้วยนะครับ
โดยคณะของเรานะคะจะมีทั้งหมด 6 สาขาด้วยกันค่ะ ได้แก่ สาขาเทคนิคการแพทย์ สาขากายภาพบำบัด สาขารังสีเทคนิค
นอกจากนี้นะครับยังมีสาขาการจัดการกีฬา การฝึกสอนกีฬา และวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ
เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าสาขาที่เพื่อนๆจะเรียนกันเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน เราครีมนะคะ จากคณะสหเวชศาสตร์สาขาเทคนิคการแพทย์นะคะ ขอต้อนรับพวกเราทุกคนเข้าสู่สาขาเทคนิคการแพทย์อย่างเป็นทางการนะคะ เราไปดูกันเลยว่าสาขาแล้วเนี่ยเรียนเป็นไงบ้าง แล้วก็ปีอะไรบ้างที่จะต้องเรียนนะคะ เราได้รับจดหมายมานะคะ จากภาควิชาเทคนิคการแพทย์ว่าให้ขึ้นไปดูได้ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยว่าข้างบนเนี่ยเป็นอะไร แต่แล้วเราก็มาถึงหน้าภาควิชาเทคนิคการแพทย์กันแล้วนะคะ นี่คือที่ที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตตลอด 4 ปี เรามาดูกันเลยว่าสาขาของเราเนี่ยใน 4 ปีนี้จะต้องเรียนอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ โดยวิชาที่เราจะเรียนกันนะคะ ในปี 1 เราจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ได้แก่ ฟิสิกส์ เคมีชีวะ และเคมีอินทรีย์ ซึ่งจะมีทั้งรูปแบบแลบปฏิบัติการและแบบบรรยายในห้องค่ะ ส่วนปีที่ 2 นะคะ เราจะเริ่มเข้าสู่วิชาภาคกัน วิชาภาคของปีที่ 2 นั้นมีปรสิตวิทยา เคมีคลินิก จุลชีววิทยา แล้วก็มีการเริ่มมาเรียนที่ภาควิชาเทคนิคการแพทย์แล้วค่ะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ผ่านบรรยายนะคะ เพื่อนๆก็จะไม่ผ่านแลบปฏิบัติการด้วย ในปีที่ 3 นะคะ จะเริ่มเข้าสู่วิชาภาคอย่างจริงจัง วิชาภาคของเรายกตัวอย่างเช่น แบคทีเรีย โลหิตวิทยา ภูมิคุ้มกันคลินิก เราต้องตั้งใจนะคะ เพราะว่าในปีที่ 3 เนี่ยเนื้อหาเยอะมากๆ ถ้าเพื่อนๆตั้งใจเนี่ยจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ โดยในปีที่ 4 นะคะ เป็นปีสุดท้ายในรั้วมหาวิทยาลัยแล้ว เทอม 1 เพื่อนๆจะได้เรียนวิชากฎหมายเทคนิคการแพทย์ และเทอมที่ 2 เนี่ยจะได้ทำการฝึกงานในโรงพยาบาลค่ะ เนื่องด้วยปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ระบาดทำให้ทางมหาวิทยาลัยไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติได้ เราจึงต้องเรียนแบบออนไลน์กันค่ะ เรียนออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องใช้แอปใช่ไหมคะ แอปที่เราใช้เนี่ยหลักๆก็จะมี Google Meet Google Classroom MS Teams Zoom ค่ะ ส่วนการส่งงานและการสอบเนี่ยให้อิงตามรายวิชาของแต่ละรายวิชาได้เลยค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมเอ่ยว่าถ้าเรียนจบสาขาเทคนิคการแพทย์เนี่ยจบไปทำอะไรได้บ้าง เราไม่ได้เป็นนักเทคนิคการแพทย์ในโรงพยาบาลได้อย่างเดียวนะคะ เรายังสามารถเป็นนักวิจัยได้ด้วย หรือสามารถทำงานเป็นเซลล์ขายของได้อีกด้วย หรือสามารถทำเป็นแลบหรือธุรกิจส่วนตัวได้อีกด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆกังวลว่าไม่รู้จะเลือกสายงานไหนใช่ไหมคะสำหรับเราเนี่ย ในสาขาเทคนิคการแพทย์เรามีโครงการ MTTU Star ที่สามารถพาเพื่อนๆไปดูไปชมอาชีพที่เพื่อนๆอยากเป็นในอนาคตได้ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ขายของทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นนักวิจัยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ4 ปีในรั้วมหาวิทยาลัยนั้นอาจจะดูนานแต่จริงๆแล้วเวลาเดินทางเร็วมากนะคะเลยอยากให้เพื่อนๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์เกี่ยวกับในมหาวิทยาลัยให้มากที่สุดหมั่นทำกิจกรรม แต่ก็อย่าทิ้งการเรียนด้วยนะคะ เพราะการเรียนเนี่ยก็สำคัญมากๆเหมือนกัน แม้ว่าการเรียนจะยากเนี่ย แต่เราเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถทำได้อย่างแน่นอน เราเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันนะคะเพื่อนใหม่ บ๊ายบาย
เป็นไงกันบ้างครับทุกคน เข้าใจสาขาตัวเองกันมากขึ้นไหมครับ
สุดท้ายนี้พวกเราขอแสดงความยินดีกับเพื่อนใหม่คณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ขอให้4 ปีต่อจากนี้ของเพื่อนๆนะครับมีแต่ความสุขนะครับ
ใช้ชีวิต4 ปีให้คุ้มค่านะคะ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ